ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยาดา หงสำริด สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกพร มีเพชร วันนี้จะมานำเสนอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการส่งเสริมอาชีพ
พ่อครับ ทำไมกับข้าววันนี้มันมีแต่สับปะรดล่ะครับ
อ้าวไม่ชอบเหรอ เพื่อนพ่อเขาส่งมาให้น่ะ นี่มีอีกตั้งสองเข่งนะ
โห คุณลุงเขาไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วเหรอครับ เขาถึงส่งมาให้พ่อเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ เขาส่งไปให้เพื่อนทุกคนแหละลูก พอดีปีนี้สับปะรดมันล้นตลาดน่ะ เขาขายไม่ได้เลย เครียดมาก แล้วก็ไม่ได้ปลูกอย่างอื่นด้วย ปลูกแต่สับปะรดอย่างเดียว
น่าจะบอกให้เพื่อนลองศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ ทฤษฎีนี้เป็นการใช้พื้นที่ทำกินแบบผสมผสาน ปลูกพืชหลายชนิด และเลี้ยงสัตว์ไปพร้อมกันไปด้วย อย่างน้อยยามคับขันก็พอเลี้ยงตัวเองได้นะ
ดีมากเลยนะคะ เอานี่สับปะรดลอยแก้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วครับแม่
งั้นแก่นแก้วเอาหน่อยไหม
ผมไปก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว
เออ
หนูขอไปด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
งั้นปู่ซัดเองกันละกัน
นี่เราหนีไปดูเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ปู่เล่ากันดีไหม
ไปไหนก็ได้ ไม่งั้นฉันได้ท้องแตกตายเพราะสับปะรดแน่ๆ
ไร่สับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พุทธศักราช 2541
โอ้ย ทำไมป้ายถึงมาวางอยู่แบบนี้ล่ะ
ก็ไร่แถวนี้มันเจ๊งหมดแล้วนะสิ ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ก็เจ๊งทุกราย แต่ไร่เนี้ยหนักสุด เจ๊งจนตานนท์แกเพี้ยนไปเลย ได้ยินว่าไปลองทฤษฎีใหม่อะไรก็ไม่รู้ เพี้ยนไปหมด
เพี้ยนเหรอ
เฮ้ย
เข้ามาดูไหมล่ะ จะได้รู้ว่าข้าทำอะไร
เออ
แกทำอะไรของแกเนี่ยทำไมมีอะไรเต็มไปหมด
ก็เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงไง ท่านให้แบ่งที่ดินทำกินเป็นส่วนๆทำนา 30% ทำไร่ 30% บ่อน้ำอีก 30% แล้วอีก 10% ก็เป็นบ้านกับที่เลี้ยงหมูหมากาไก่
เฮ้ยแบบนี้มันจะดีจริงเหรอ
แล้วไอ้ที่ปลูกกันอยู่อย่างเดียวน่ะมันดีแล้วไหมล่ะ พอสับปะรดล้นตลาดก็เจ๊งกันหมด นี่แกดู มีทั้งข้าวทั้งไก่ทั้งปลาผักผลไม้มีหมด หลักๆก็เอาไว้กินกันเองก่อนถ้าเหลือก็ค่อยเอาไปขายอันนั้นขายไม่ได้อันนี้ก็ยังขายได้ลดความเสี่ยงด้วยแบบนี้มันถึงจะยั่งยืน
อ๋อเกษตรทฤษฎีใหม่มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ตานนท์สอนข้าบ้างได้ไหมวะ
ได้สิวะ แล้วแกมาทำด้วยก็ดีเลยเพราะทฤษฎีใหม่ของในหลวงมี3ขั้นนะขั้นต้นคือแต่ละคนทำอย่างข้านี่ไงและพอแกกับคนอื่นๆมาทำด้วยกันเราก็จะเข้าสู่ขั้นกลางคือการรวมกลุ่มกันในชุมชนพอชุมชนเราแข็งแรงก็จะเข้าสู่ขั้นก้าวหน้าคือการส่งผลผลิตออกภายนอกทีนี้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงพวกเราก็อยู่รอด
เอาตกลงข้าเอาด้วย แต่ว่าข้าขอเริ่มจากการขอไข่ไก่เองไปทอดให้ลูกเมียกินสัก 2-3 ฟองได้ไหมวะ
<laughs> จะเอาเท่าไหร่ก็เอาไปเลย
เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวข้าก็เก็บหมดเล้าเลยนะ
<laughs> ไปเลยไปเลือกเลยจะจับปลาไปด้วยไหมล่ะ แล้วก็เด็ดพริกเด็ดมะนาวไปทำน้ำจิ้มด้วย มา
<laughs> วันนี้ได้รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ด้วยการแบ่งที่ทำกินแบบผสมผสานปลูกพืชหลายๆชนิดแล้วเลี้ยงสัตว์ไปพร้อมๆกันด้วยอย่างน้อยเวลาคับขันก็พึ่งตัวเองได้
วิธีที่จะให้ผู้ผลิตนมโคสามารถจำหน่ายนมได้ก็มีทางเดียวคือตั้งโรงงานแล้วให้โรงงานนี้เป็นของผู้ผลิต แต่การทำกันเองนี้มีความลำบากอยู่ที่ต้องมีวินัยอยู่มากต้องมีความเสียสละเพื่อส่วนรวมของกิจการอย่างสำคัญถ้าตั้งอยู่ในรูปโรงงานสหกรณ์ไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตามก็เห็นควรเลิกล้มกิจการ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานเมื่อวันศุกร์ที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2513 การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังคงสร้างความเศร้าโศกและอาดูรให้เหล่าประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศอย่างท่วมท้น ยากจะหาคำใดมาบรรยายได้ แต่กลับมีสิ่งที่ยิ่งตราตรึงในใจชาวไทยเด่นชัดขึ้นอีก นั่นคือ โคนมอาชีพพระราชทานที่เกิดจากสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ท่าน ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย เพื่อส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคนมให้คงอยู่คู่เกษตรกรไทย จากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทราบความเดือดร้อนของชาวหนองโพ ได้ทรงพระราชทานความช่วยเหลือ สร้างโรงงานผลิตนมผง ภายใต้ชื่อ บริษัทผลิตภัณฑ์นมผงหนองโพจำกัดที่จังหวัดราชบุรี ด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อรองรับน้ำนมดิบจากเกษตรกรในพื้นที่ รวมทั้งมีพระราชดำริให้เกษตรกรรวมกลุ่ม เรียนรู้การดำเนินงานแบบสหกรณ์เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง โดยให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง คอยให้ความรู้ ช่วยเหลือ และต่อมาได้พระราชทานโรงงานให้กับสหกรณ์โคนมหนองโพ เพื่อให้เกษตรกรเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเอง อยู่ได้อย่างแข็งแรง ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากโรงงานผู้ผลิต และรับสหกรณ์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และใช้ชื่อสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์จนถึงปัจจุบันนี้
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน
ก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวนมนี่นะสมัยตอนแรกๆเลยไม่มีอาชีพอะไรเลย แค่รับจ้างเขากินไปวันวันหนึ่งเท่านั้น พอปี 27 ก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็ได้ส่งนมมาสหกรณ์มาเรื่อยๆมา เราผลิตนมได้สหกรณ์ก็จะมารับซื้อมีที่ขายนมมั่นใจว่าทำผลิตออกมาได้เท่าไหร่สหกรณ์ซื้อเราหมด จากวันนั้นมาชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน
ลุงสุนทรวัย 75 ปี และป้าแล่วัย 69 ปี สองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากที่จนกระทั่งปัจจุบันมีโคนมมากถึง 100 ตัว กว่า 33 ปีมาแล้ว ที่คุณลุงคุณป้าทั้งสอง มีรายได้จากการเลี้ยงโคนม จุนเจือครอบครัว และส่งน้ำนมดิบคุณภาพ เข้าสู่กระบวนการสหกรณ์ณ สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ การเป็นสมาชิกของสหกรณ์การดำเนินกิจการของสหกรณ์ภายใต้ความโปร่งใส ส่งผลให้นับจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้ ครอบครัวของคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้ ไม่เคยต้องพบเจอความทุกข์ยาก ดักเช่นในอดีตอีกเลย
มันเป็นบุญของเราที่พระองค์มอบอาชีพตรงนี้ไว้ให้เรา
สำหรับอาชีพการเลี้ยงโคนมนั้น ได้เลี้ยงกันมา จนส่งลูกส่งหลานประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน สูงสูง แม้กระทั่งพ่อแม่ทุกคนทุกวันนี้ก็อยู่ดีกินดีกันทุกคน พวกเราชาวเกษตรกรชาวตำบลหนองโพทุกคนคงไม่ลืมในพระคุณของท่าน
แผ่นดินยังกว้างไกลเหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
ลุงยุทธวัฒนากุล เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอาชีพพระราชทานรุ่นแรกของจังหวัดราชบุรี หรือประธานยุทธ อดีตประธานสหกรณ์โคนมหนองโพจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ผู้ซึ่งได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะพระองค์เสด็จที่สหกรณ์โคนมหนองโพ เพื่อช่วยขจัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ราษฎรของพระองค์ แม้วันนี้ลุงยุทธจะพ้นตำแหน่งประธานสหกรณ์โคนมหนองโพไปหลายปีแล้ว แต่ยังคงเฝ้ามองและติดตามความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงของสหกรณ์โคนมหนองโพ เพราะอาชีพพระราชทานนี้เปลี่ยนชีวิตลุงและครอบครัวไปตลอดกาล การได้เข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์โคนมหนองโพ แนวทางการดำเนินงานด้านการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์ที่พระองค์พระราชทานไว้ จึงทำให้ลุงยุทธประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ คนเลี้ยงโคนมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นี่คือโคนมอาชีพพระราชทาน เป็นอาชีพที่มั่นคงของเกษตรกรไทยที่สร้างอนาคตให้ครอบครัวได้
ผมมีโอกาสเข้าเฝ้าส่วนตัว พระองค์ท่านให้เขาเฝ้าพระองค์ท่านบอกเอาฉันให้เธอแล้วนะเธอก็ดูแลให้ดีทำให้ดี พอสองครั้งสามครั้งก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะ ทุกคนก็มีการพูดกันไงบอกว่า พระองค์ท่านมีมหากรุณาธิคุณต่อเรา ต่อสมาชิกรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์พระองค์ท่านก็ ขีดกากบาทว่าให้เน้นคำว่าสหกรณ์คือพระองค์ท่านมองดูว่า คำว่าสหกรณ์มันเป็นการ ร่วมกันผลิตภัณฑ์ร่วมกัน มีร่วมความคิด ร่วมกันซื้อร่วมกันขายด้วยพระทัยของพระองค์ท่านเองทรงห่วงใยเกษตรกรนั่นคือจุดหนึ่งทำให้พวกเรามีอาชีพแล้วอย่างหนึ่งก็ บอกคุณตรงๆว่า ทุกคนปลื้มปลาบปลื้มแล้วก็เสียใจในการจากไป แต่ก็บอกว่า แม้พระท่านจะจากเราไป แต่ว่าเราจะ ประพฤติตนแล้วก็จะกระทำตาม พระราชดำริ มันมีกำลังใจทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้นอนหรอกนะ เพราะว่าจะต้องคอย พยายาม ประคับประคองจิตใจของคณะกรรมการและสมาชิกว่าให้สามัคคีกัน คณะกรรมการอย่าแตกแยกเป็นอาชีพแล้วก็พระองค์ท่านให้เรามานี่คือจุดตรงนี้นะ ถามว่าคนแก่เป็นห่วงไหมเป็นห่วง เป็นห่วงเพราะเราดูอยู่ คือจะดูอยู่ภายนอกเพื่อรักษาอะไรรู้ไหม ที่พระองค์ท่านให้ไงอาชีพ พอพูดทุกครั้งเรามาลงตรงนี้ก็มันไม่ มันสุดที่แล้ว ทรงพระเมตตาต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจริงๆ
ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ถือเป็นสหกรณ์โคนมแห่งแรกของไทยที่กลายเป็นต้นแบบให้สหกรณ์โคนมต่างๆกว่า100สหกรณ์ทั่วประเทศ จากน้ำพระราชหฤทัยที่ห่วงใยประสบกนิกรอย่างหาที่สุดไม่ได้ทำให้วันนี้เกษตรกรไทยสามารถยึดอาชีพเลี้ยงโคนมหาเลี้ยงชีพได้อย่างมั่นคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดจนเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมนมไทยเติบโตอย่างแข็งแกร่งจวบจนปัจจุบันเป้าหมายสำคัญของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทสถิตในดวงใจปวงชนชาวไทยนิรันดร์
ยังงดงาม
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ให้การสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ด้วยการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืช ต้นพันธุ์พืชแล้ว เพื่อเป็นการต่อยอดให้เกิดอาชีพ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงมีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น การขยายพันธุ์ปลา การผลิตอาหารปลาสูตรประหยัดเพื่อลดต้นทุน การขยายพันธุ์พืช การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การทำแยมหม่อน
ประโยชน์ที่ได้รับจากการอบรมครั้งนี้นะครับ ผมและนักเรียนก็จะนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะทำกินทำใช้อยู่ในชุมชนป่าหมากแห่งนี้ครับ ก็โรงเรียนเรานะครับก็มีการขยายพันธุ์พืชนะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับนำกิ่งหม่อนนะครับ ไปขยายพันธุ์ปลูกที่บ้าน และเมื่อนักเรียนมีลูกหม่อนในปริมาณที่เพียงพอนักเรียนก็สามารถทำแยมนะครับ มาจำหน่ายได้ที่ร้านกาแฟของโรงเรียนและของชุมชนได้ครับ ก็จะเป็นอาชีพเสริมนะครับให้กับนักเรียนและผู้ปกครองในชุมชนนี้ครับ ในส่วนของการอบรมทำอาหารปลาดุกแบบประหยัดนะครับ เนื่องจากป่าหมากนะครับ อยู่ห่างไกลจากทะเลนะครับ จึงทำให้ชาวบ้านนิยมรับประทานปลาน้ำจืด เราก็เลยสร้างบ่อปลาดุกขึ้นมาในโรงเรียนของเรา เพื่อเลี้ยงเป็นอาหารให้กับเด็กๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราต้องซื้ออาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับ มาเลี้ยงปลา ซึ่งมีราคาแพงนะครับ หลังจากเราได้อบรมการทำอาหารปลาดุกแบบประหยัดต้นทุนนะครับทำให้เราได้ลดต้นทุนค่าอาหารลงไปมากเลยครับ
ที่ได้มาอบรมวันนี้หนูชอบมากค่ะ คุณครูเขาสอนเข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติเองค่ะ แล้วก็สามารถทำให้พ่อแม่กินได้ทำขายก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ได้ไปเก็บมอนที่หลังโรงเรียนกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เอามาล้าง แล้วก็เอาไปปั่นค่ะ แล้วก็หนูได้เอาไปกวนค่ะ แล้วก็เอาบรรจุใส่กระป๋องค่ะ หนูก็อยากให้คุณครูมาสอนทำของกินอย่างนี้ค่ะ เพราะบ้านหนูไปตลาดก็ไกลค่ะ อยากให้คุณครูมาสอนทำของกินที่เก็บไว้ได้นานๆอย่างนี้อีกค่ะ
ครับวันนี้นะครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริได้อบรมให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน ในเรื่องการขยายพันธุ์ปลาและการขยายพันธุ์พืชครับในส่วนของการขยายพันธุ์ปลานี้นะครับ ปัจจุบันชาวบ้านได้อาศัยแหล่งน้ำในชุมชนนี้นะครับในการดำรงชีวิตส่งผลให้สัตว์น้ำในแหล่งน้ำมีปริมาณลดลง การที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายได้เข้ามาสอนเรื่องการขยายพันธุ์ปลาเพื่อปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำก็จะได้ทำให้ชาวบ้านได้มีแหล่งอาหารบริโภคต่อไปอย่างยั่งยืนครับ และในส่วนของการขยายพันธุ์พืชนี้นะครับ ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีทักษะในการปักชำเพราะว่าครอบครัวของเด็กๆเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลักกันอยู่แล้วทำให้ในการขยายพันธุ์พืชเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเขาอย่างเดียว เพื่อลดต้นทุนในครอบครัวได้ด้วย พืชพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เช่นปลูกมะนาวปลูกฝรั่งอะไรแบบเนี้ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
ที่มาอบรมวันนี้ผมชอบการขยายพันธุ์พืชครับ เพราะว่าที่บ้านผมปลูกมะนาวทุเรียน แล้วก็กล้วยแล้วก็มะเขือครับ ผมจะเอาวิชาที่อบรมวันนี้กลับไปตอนกิ่งมะม่วงมะนาว ทุเรียนมังคุดครับ
ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนที่อยู่รอบๆโรงเรียน โดยมีนักเรียนและครูจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นแกนหลักในการถ่ายทอดความรู้ต่อไป